ว่าสีสีประเสริฐเลิศล้ำ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญขวัญพ่อหน่อเนื้อมุนีนาถ โอ้ขวัญพ่อนาคเอ๋ย จงสุขใสอาจให้ยาวยืน ขวัญพ่อนาคอย่าได้ลงไปเป็นอื่น เที่ยวได้ซุกซ่อนในไพรสี พุ่มพงพีและไพรพาน แดดดงกันดารนอดาชดา มาเถิดมาขวัญพ่อนาคจงมาเอ่ย ให้พ่อจงถือเอาผลศีลทานที่พ่อกระทำไว้ มาเป็นชั้นเขี้ยวคอยเยียวยา จะได้ข้ามห่วงแห่งตัณหา ให้ถึงยังฝั่งฟ้า อันกล่าวแล้วนะพ่อนาค คือหนทางสู่พระนิพพาน